สวัสดีครับ รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไป ในช่วงนี้นะครับมีบริการตรวจสอบดวงชะตานะครับ มีค่าครูเบาๆครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ทาง ไลน์ แอท สตาร์ เจ็ดแปด แอท เอส ที เอ อาร์ เจ็ดแปด ตรวจสอบดวงชะตา มีค่าครูเบาๆนะครับ ครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ก็ที่นี้นะครับครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเอาครับทีนี้ดีจริงเลยครับ ดีจริงแล้วนะฮะเพราะว่าพอพ้นครึ่งเดือนมาเนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าดาว นะฮะก็มาอยู่ในภพที่เป็นทูตสถานภพแล้วนะฮะก็ดาวอาทิตย์นะฮะดวงสุดท้ายนะฮะที่อยู่ในทูตสถานภพก็คือภพมรณะเนี่ยก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในภพสุภะนะครับชาวเรือนภพสุภะนะครับดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ทีนี้ทำอะไรแล้วมันงอกทำอะไรแล้วมันเงยแล้วครับ <laughs> มีจังหวะเลยครับมีจังหวะดีแล้วครับนะฮะจังหวะดีมาแล้วนะครับ จังหวะดีมาแล้วนะครับแต่แหม อืม ไม่ว่าจะไม่ติงอะไรแล้วนะครับ ก็ต้องขอติงนิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้เขาเรียกอะไรครับก็ความ เขาเรียกนะความเมตตาต่อผู้มีอายุน้อยของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะฮะก็มักจะนำมานะฮะ <laughs> ซึ่งเขาเรียกอะไรความ เดือดร้อนในภายหลังอยู่เสมอนะครับก็นะฮะรักเด็กครับรักเด็กนะฮะความรักเด็กเนี่ยนะฮะจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนในภายหลังอยู่เสมอนะก็เพราะว่า ตอนที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยมันมีดาวอังคารเนี่ยฮะ <laughs> ยมารออยู่แล้วสิครับดาวอังคารนะฮะเจ้าเรือนภพปุตตะนะฮะแล้วก็เจ้าเรือนภพวินาศนะครับก็มาอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีดาวพุธ <laughs> ดาวพุธนี่ลงมาอยู่นี่ตั้งแต่ห้าสิงหาแล้วนะฮะห้าสิงหาเนี่ยอยู่ไปถึงยี่สิบสามสิงหาคมดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าช่วง กลางๆเดือนเนี่ยนะฮะเหมาะมากเลย <laughs> เหมาะเหมาะมากเลยนะทั้งดีนะระยะมันไม่ยาวนะฮะเพราะว่าช่วงที่ดาวพุธเนี่ยอยู่มันอยู่ถึงแค่ยี่สิบสามสิงหานะฮะแล้วก็จะย้ายไปที่ภพกัมมะเป็นเกษตราธิบดีแต่ก่อนหน้าที่จะไปเป็นเกษตราธิบดีในภพการงานเนี่ยนะฮะ ผมว่ากลัวมันจะเกิดเรื่องอะสินะฮะกลัวมันจะเกิดเรื่องก็เพราะว่าในจังหวะนั้นเนี่ยเอ่อพุธมีความเป็นพินทุบาทนะครับ พุธมีความเป็นมหาจักรพุธมีความเป็นราชาโชคด้วยอยู่ในภพสุภะดังนั้นเรื่องราวต่างๆที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่า ท่านเองมองเป็นโชคนะฮะแต่ในโชคเนี่ยมันเหมือนมันมีเคราะห์เล็กๆแทรกเข้ามาด้วยนะฮะก็ไอเรื่องความ เขาเรียกอะไรล่ะ เออ ที่มากับความเป็น ความเป็นรักเด็กของท่านนี่แหละนะฮะ ก็จะอาจจะมีผลนะฮะต่อความ เขาเรียกอะไร ความก้าวหน้าของท่านในหลายๆเรื่องความสุขความสบายใจของท่านในหลายๆเรื่องทีเดียวนะฮะแต่ มันก็เหมือนกับว่า จังหวะมันมีอ่ะจังหวะมันเป็นไอ้ครั้นจะไม่รับไว้มันก็ดู นะจะปล่อยผ่านไปสักก็กระไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยพอรับไว้แล้วก็เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ดังนั้นเนี่ยก็ อยากจะเตือนเตือนเอาไว้นะฮะเผื่อบางคนเนี่ยก็เรียกได้ว่า พอจะเบรกได้บ้างนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับผู้มีอายุน้อยนะฮะในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยแล้วมีดาวเกตมากระตุ้นด้วยเรียกได้ว่าโอ้ยใจของคุณพี่เนี่ยเอ็นดูคุณน้องเหลือเกินยังไงก็ต้องช่วยโอ้ช่วยช่วยเขาเนี่ยเอ็นดูเขาเนี่ยกลัวจะเอ็นเราจะขาดนะครับในในจังหวะนี้จริงๆยังดีนะฮะที่มันเป็นแค่ช่วงสั้นๆแต่แค่ช่วงสั้นๆเนี่ยมันก็น่ากลัวเพราะว่ามันมีจังหวะดาวหลายดาวเนี่ยนะที่เข้ามานะฮะเกี่ยวพันกันอยู่มีทั้งดาวเกตนะฮะดาวพุธที่เป็นพินทุบาทนะครับส่วนตัวดาวอังคารเองเนี่ยก็มีความเป็นคู่ศัตรูกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นชาวเรือนภพสุภะอยู่แล้วด้วยดังนั้นเนี่ย ในภาพรวมนะฮะ ของครึ่งเดือนหลังเนี่ยเรื่องที่อยากจะให้ระวังมากที่สุดก็คือเรื่องของการที่ไปตกปากรับคำนะฮะช่วยเหลือน้องๆนี่แหละครับนะฮะ ด้วยความเอ็นดูด้วยความเมตตาเนี่ยครับมันจะก่อให้เกิดปัญหานะฮะพัวพันนัวเนียกันไปชนิดที่เรียกได้ว่าดาวย้ายไปแล้วเนี่ยปัญหายังอยู่เลยนะ <laughs> โอ้แต่ก็ ผมก็ได้แต่เตือนนะฮะถึงเวลาจะเอาจริงๆเนี่ยก็หน้างานก็ต้องแล้วแต่ท่านตัดสินใจนะฮะแล้วแต่ท่านตัดสินใจเอาจริงๆนะครับขอให้มันความเดือดร้อนมันไม่มากนักก็แล้วกันนะฮะเอามาดูเรื่องการงานดีกว่าครับเพราะว่าหลังจากยี่สิบสาม สิงหาคมเนี่ยนะครับ ดาวพุธก็จะมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ยาวด้วยนะฮะถึงจะเดินไม่ค่อยปกตินักมีอยู่ถอยๆอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีความเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพการงานดังนั้นเนี่ยเรื่องการงานต่างๆก็คงจะมีการติดต่อสื่อสารนะฮะกันมากทีเดียวแล้วก็พุธอยู่ตรงนี้อยู่นานครับยี่สิบสามสิงหาถึงสามสิบตุลาไปนู่นเลยนะครับอยู่กันเกือบสองเดือนเลยทีเดียวดังนั้นเรื่องการเรื่องงานเนี่ยโอ้ย มากันผมว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ในจังหวะที่ศุกร์มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะก็อยู่ไปจนถึงเดือนกันยาแต่ว่ามีความเป็นนิดนะฮะก็ ลาภผลก็อาจจะที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเนี่ยอาจจะได้ไม่มากเท่าไหร่แต่พอ ต้นเดือนกันยาแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยนะฮะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ภพลาภะมีความเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะฮะในขณะที่ ดาวพุธนะฮะก็มาอยู่ เป็นเกษตราธิบดีในภพกัมมะดังนั้นเนี่ย กัมมะลาภะเป็นเกษตราธิบดีนะฮะสุภะก็ยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะต่อไปถึงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนดังนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยสุภะกัมมะลาภะเป็นเกษตราธิบดีทั้งหมดต่อเนื่องนะฮะไป จนถึงกันยายนเนี่ยนะฮะ จริงๆค่อมตุลาไปอีกนะฮะ ถ้าเราไม่นับดาวช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์ย้ายผมมองว่านะฮะ จากจุดนี้นะฮะต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกันยายนนะฮะ เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูครับโอ้ผมบอกเลยท่านรอมานานแล้วนะ <laughs> ไอ้ความคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องแอบเอาใจช่วยชาวลัคนาราศีธนูมาเรื่อยๆเลยนะฮะเพราะว่าการที่ดาวพระราหูเนี่ยก็ยังอยู่ที่ภพอริไปอย่างน้อยอีกเจ็ดเดือนเนี่ยนะฮะแล้ว ความเป็นอริความเป็นปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เรียกว่าไงครับมีมาเรื่อยๆนะมีมาเรื่อยๆตามความฟุ้งของธาตุลมที่ไปอยู่ในภพปัญหาเลยทีเดียวนะฮะก็เรียกได้ว่า น่าเหนื่อยแทนอยู่เหมือนกันนะฮะแต่จะทำอย่างไรได้ครับมันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับผ่านไปในขณะที่ความ ไม่ดีมันก็มีความดีมันก็มีอยู่นะฮะเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสเองเนี่ยก็ยังมีความเป็นสัจชะนะฮะอยู่แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะฮะดังนั้นเป็นถึงจะเป็นอุดมเกณฑ์จรอยู่ชั่วคราวนะฮะเนื่องจากดาวพฤหัสเองก็ต้องถอยลงมาอยู่ที่ภพกดุมภะมาเจอกับดาวเสาร์นะครับเนาะเรื่องการเงินการทองก็อาจจะ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับในช่วงประมาณหลังที่ ยี่สิบแปด กันยายนจนถึง แปด พฤศจิกายนไปแล้วดังนั้นเนี่ยอะไรที่ทำได้ในช่วงนี้เก็บงำไว้นะครับแล้วก็เตือนอีกทีเรื่องปัญหาอย่าไปรับเรื่องมาเลยนะครับ ครับผมเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามนะฮะคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาวเจ็ดแปดสวัสดีครับ